สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง YouTube และแฟนเพจน้ำฝนดั้มซิ่งครับ วันนี้หน้างานเราก็อยู่ดินทรายนะครับ ขุดดินทราย วิ่งถมแปลง 2 งานกว่าๆครับ วันนี้ก็เก็บงานแล้วครับ ทีมงาน วันนี้มีรถดำ 5 คันครับ เดี๋ยวล็อกกี้สีแดงครับ เดี๋ยวมาครับ มาเพิ่ม 1 คัน โกแฟร์ครับ น้ำฝนก็เพิ่งมานะครับ มาขับแมคโครให้ครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคมครับ เป็นวันเกิดของน้ำฝนนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ทำงานครับ จวดบ่จวดก็จักว่ากันยามมื้อแลง ตักดีๆ เบิ่งเพิ่นใส่ดินครับ อ๋อ ได้การครับ ได้การ เดี๋ยวยับรถไปจักหน่อยครับ จอดก่อนจะเข้า แล้วก็จะจอดถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ รับชมคลิป วันนี้วิ่งไกลครับ ระยะทางวิ่งวันนี้ก็ 2 กิโลกว่าครับ ไปกลับก็เกือบ 5 กิโลได้ครับ นี่ก็ปะยางเพิ่งมาครับ มาชมฝีมือน้ำฝนตักดินหน่อยครับ น้องก็เพิ่งตักได้ 8 เที่ยวแล้วมั้ง น่าจะ 8 เที่ยวแล้วครับ แต่เพิ่งมาถ่ายคลิปให้ดู อันนี้ก็เร่งเบาๆครับ เจ้า SK 200 หมดน้ำมันวันละ 3,000 ได้ครับ ถ้าตักดินทั้งวันนะครับ แต่นี่ก็ไม่ถึงเท่าไหร่ครับ เพราะว่าได้จอดรอรถดำ พยายามวิ่งให้มันต่อเนื่องครับ จะได้จอดทีเดียวนะครับร็อกกี้สีแดงครับโกแฟร์ เพิ่งมาครับวันนี้เพิ่งมา ช่วยครับมาช่วย ดูการวางดินครับ นี่ น้องจะทำสูงๆไหมครับ ผ่านไหมครับ FC ราคาวิ่งงานนะครับของเราก็วิ่งเที่ยวละ250 บาทครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมบ้างครับ ท่าทางแล้ว บ่กินข้าวแล้วบ่ มีแต่195ครับ195 2คันอยู่นี่ ล็อกกี้ก็195ยับมาไก่เด้อ แม่โคตรต่ำเด้ ปิ๊กๆแล้ว เหมือนจะมีไฮดรอลิกซึมนะครับ ดูที่แท็กเป็น มีรอยหยด หน้าดินสวยมากเลยครับวันนี้ ดินก็ขุดง่ายครับ เป็นดินทรายครับ พื้นที่ส่วนมากเป็นดินทรายหมดครับ ดินทรายสวยๆครับไว้ขายตามหมู่บ้าน ขับนิ่มๆค่อยๆไปฮะ ช้าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตักดินได้เยอะ มือมันใหญ่ ก็รอไม่นานเท่าไหร่ครับ เนี่ยดูครับ อมดินแต่ละที ล้นมือเลย บอกใส่ดินมาข้างหน้าจักหน่อย ที่ มาครับคิวต่อไป ร็อกกี้โกแฟร์195ดูครับ เก็บเรียบ เก็บเรียบเป็นหลุมเป็นหลุม กันส้นหนากระเสีย สภาพแต่ก่อนสวยครับ สวยกว่านี้อีก รถก็ทำงานครับ เดี๋ยวนี้ก็ตามสภาพครับ โกแฟก็มาอยู่ด้วย 3-4 ปีแล้วครับ นี่แหละรถใช้งานเนี่ย แมงวันหลายคักว่าซั่น ถ้ายืนถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ตอมเต็มหัวอยู่ แมงวันมานำขี้ไก่ คนปลูกมันนาหลายครับ เพิ่นพากันลงขี้ไก่กัน มีแต่แมงวันบัดนี้ ไปตักดินอยู่ไสก็ โอ้ย กินข้าวก็บ่แซ่บ วันนี้แล้วก็จะไปแยกนะครับ แยกไปลงแมคโครตัวเล็กก็ไปลงไว้แล้วครับ แต่เราเก็บงานช่วยกันอยู่ครับ เพราะว่าหน้างานตัวนี้วิ่งไกลครับ ก็เลยวิ่งช่วยกัน เดี๋ยวจะแยกรถดำไปลงอีกจุดหนึ่งประมาณสองคันครับ เพราะว่างานอีกจุดหนึ่งวิ่งไม่ไกล ลงแมคโครคันเล็กไปแล้ว เดี๋ยวจะให้น้ำฝนไปวิ่งงานทอยครับ ทอยดินประมาณ 100 กว่าเที่ยวครับ ถมนาเฮ็ดบ้าน แหม ใส่ดิน ไปไป ไปแล้วครับ โอเคครับ ทุกท่านก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ